สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Solar Smash กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันในหมวดของจรวดนะครับ ที่จะมาทำลายโลกกัน เริ่มด้วยการมาทดสอบกันนะฮะว่าพลังทำลายล้างของจรวดอันแรกก็คือแบบมันคล้ายๆกับกระสุนสาดเนาะก็สาดมานี้ก็น่าจะต้องเริ่มจากทำลายประเทศไทยก่อนนะครับอันดับแรก ก็ ลองดูนะครับคนตายไปแล้ว900ล้านกว่าคนก็คงไปโดนประเทศอื่นด้วย ทั้งหมดเลยแหละ โอเค ตอนนี้เรายิงไปแล้ว 1,000 นัดนะครับภารกิจเราลุล่วงไปเฉยเลย อันดับที่ 2 ก็คงเป็นจรวด missile นะครับ เดี๋ยวเราทำลายทวีปอันนี้ไป นี่ เดี๋ยวเราปรับจรวด missile กัน ให้มัน 100 ลูกไปเลยนะครับ แล้วก็พลังทำลายล้างอย่างสูงเลย 5 ไปเลย นี่แน่ มาแล้วนะครับ ฝูงจรวด missile พลังทำลายล้างโลกอย่างเยอะเลย นี่หายไปครึ่งโลกเลย เป็นรูด้วยนะ เอาไปอีกครั้งหนึ่ง ไป โอ้โหแรงมากเลยครับเพื่อนๆกระตุกไปเลยนะครับ ตอนนี้ตายหมดแล้ว ไปดาวดวงอื่นกัน ไปดาว Machine World นะครับ ก็อันนี้เหรอ เดี๋ยวเราปรับให้มันแรงที่สุดดีกว่า เอาเป็นสีเขียวนะครับ ในการยิงลำแสงเลเซอร์ของเหมือนให้มันเหมือนกับหนัง Star Wars นะครับ โอ้ดาวดวงนี้ โอ้ได้ใจ เดี๋ยวลองใช้ missile ของเราดูนะครับ100 missile ดูซิว่าเกาะเขาจะเอาอยู่ไหม ไร้วี่แววเลย ถ้าลำแสงอันนี้นี่ไม่น่าไหว เดี๋ยวเราเอาเลเซอร์นะครับ ทำลาย ดาว Machine ไปโหแรงมาก เกาะแตกแล้ว เราเจาะทะลุไปเลย นี่แน่ โหแรงมากนะครับ จังหวะนี้ไอ อาวุธชิ้นนี้โคตรแรงนะ ก็ตอนนี้ดาวเขาแตกสลายไปแล้ว เดี๋ยวเราลองเจาะเครื่องทำ barrier ของเขาดู นานอยู่นะครับ โอ้ยเขาไม่แตก เครื่องนี้แข็งแรงมาก แตกไปแล้ว โอเคครับ ก็ดาว Machine World ก็จบไป แล้วก็จะไปโลกเสมือนนะฮะที่ แบบมีทวีปเดียว 2 ทวีปนะฮะ เอาเป็นทวีปเดียวนะครับที่ติดกันเลยโลกนี้ เราจะใช้บอลระเบิดนะฮะฝังเข้าไปเกาะก่อน แล้วก็ยิงกระสุนเข้าไป ตรงนี้ ระเบิดไปเลย เจาะใจแกนกลางโลกนะครับ ศูนย์ยิงถล่ม โอ้โลกนี้มันใหญ่มากเลยเนาะนี่แหละฮะอาวุธทำลายล้างในหมวดของจรวดนะ ไปเลย เขาจะเรียกว่าอะไรนิวเคลียร์รุ่นใหม่หรอครับเนี่ย ก็นี่ฮะเขาหุบก็ระเบิดเลยบึ้ม แตก แตกหมดทั้งโลกเลยไหมครับ โอ้โห ดาวกลายเป็นแบบดาวเคราะห์เฉยๆเลย ไม่มีผู้คนอาศัยน้ำก็ไม่มีนะครับ แผ่นดินก็ไม่มีกลายเป็นหินไปแล้วนะ ไปดาวดวงอื่นกัน ดาวโบลิสเหรอ ไม่มีผู้คนนะครับ แต่ว่าไหนเราลองใช้จรวดมิสไซล์รุ่นใหม่ของเราดู แล้วก็หุบเข้าไประเบิด เรียบร้อย หายไปเลยนะครับ กลายเป็นดวงดาวน้ำแข็งไปเลย นี่เรียบร้อย ไปดาวดวงอื่นกันนะครับ ดาวที่เรียกว่าดาวเฮดหรอ เราเรียกว่าดาวแดงแล้วกันนะครับ ก็จะลองเจาะอุกกาบาตของเขาดูเนาะ จะโดนอุกกาบาตเขาไหมเนี่ย โอเค ดูซิว่ามันจะส่งผลกระทบกับดาวเฮดหรือเปล่าเนาะ โอ้ย อย่างแรงนะครับ ก็ยังโดนอยู่เลยอะหายไปทั้งดาวเลยไหมเนี่ย โอ้ หายไปแค่ครึ่งดาวนะครับ ก็ยังเหลือรอดอยู่ เดี๋ยวเราทำลายทิ้งไปซะ จะเหลือรอดไว้ทำไมนะครับ ครึ่งหนึ่งเนาะ ดาวเขาเป็นดาวเพลิงนะครับ มีไฟลุกท่วมเลย ตอนนี้เราใช้จรวดของเราทำลายมันไปซะ ระเบิดเลย โอเค ดาวต่อไปก็คงเป็นดาวเพอร์เซโฟนหรอกมีผู้คนอาศัยอยู่ด้วยนะ ดาวดวงนี้ เอาไงดีกับดาวดวงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะขุด เจาะใจกลางนะครับ แล้วก็ฝังระเบิดไป ตอนนี้ผู้คนยังอยู่อยู่นะ เดี๋ยวเราฝังระเบิดไปให้เยอะที่สุด แล้วก็จะทำลายจากข้างในนะครับ ดูซิว่าระเบิดลูกกลมๆเนี่ยมันจะแรงแค่ไหน ตรงนี้ลองดูซิว่ามีกี่อัน โอ้เยอะเลยนะครับ ข้างในจะเป็นแรงโน้มถ่วงเนาะ ก็ยิงเข้าไป ระเบิดจากข้างในนะครับ แต่ว่าไม่ทะลุนะ ก็ได้แค่นี้แหละ โอ้ยมันยังไม่แตกนะฮะ ระเบิดจากข้างในเหมือนกัน ผู้คนยังอาศัยได้อยู่เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราใช้จรวดของเราเนี่ย ก็ระเบิดจากข้างในเหมือนกัน ก็คงแตกให้หมดเลย นี่เนี่ย ระเบิดแล้วนะครับ ตุ้ม อ้าว โอเค ถ้าระเบิดจากข้างในก็ดาวกลายเป็นสีแดงไปเรียบร้อย โอเคครับ สำหรับในโหมดจรวดก็ อันที่แรงที่สุดก็คงเป็นเจ้าจรวดรุ่นใหม่นี่แหละฮะ ที่แรงที่สุดรองลงมาก็จะเป็นลำแสงเลเซอร์นะครับ ที่เราปรับการตั้งค่าของมันให้มันแบบแรงๆเลย มันฉับทะลุได้หมดเลย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นจรวดนะครับ ที่เราก็ปรับเหมือนกัน ก็มันสามารถระเบิดดวงดาวได้ทั้งหมดเลย นี่กลายเป็นหาจรวดไปเลยนะฮะ สายฝนจรวด ก็โอ้แรงได้ใจอยู่นะครับ โลกทั้งใบหายไปเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาเล่นกันในหมวดของ UFO เนาะก็เพื่อนๆคนไหนที่อยาก ดูก็กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ